สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube มาในรายการนัดกินนัดเที่ยวครับ ตอนนี้นัดก็พามา ที่ห้างนะครับ มาซื้อของ ตอนนี้ก็เดินมาขึ้นชั้น2มาหาข้าวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแลกคูปองอยู่นะครับ แลกคูปองซื้ออาหาร ถ้าเสียงไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่แมส เราเดินมาร้าน อาหารแล้วนะครับ นี้ก็มาถึงร้านโปรด คือร้านอาหารนะครับ เอาข้าวผัดกะเพราครับ ทะเลครับ
ไปหาที่นั่ง
ก็นี่แหละนั่งตรงนี้แหละเนี่ยเหมาะดีละตรงนี้
นั่ง
นั่งนี้แหละ
นั่งนี้
นั่งตรงนี้ก็ตรงนี้ เราก็มาดูครอบครัว ผัดข้าวแล้วกันนะครับ รอกับข้าว สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่คิดถึงผมทาง YouTube ว่าผมไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้ผมก็มาไลฟ์สดให้ทุกคน การคิดถึงนะครับวันนี้ เราก็ดู ครอบครัวผัดข้าวดีกว่า หนุกกว่าเยอะ ชมครอบครัวดีกว่า
ไข่ด้วยไหม
เอาไข่ด้วย ผัด นี่ลีลาท่าทาง นี่ กำลังเดือดปุกๆ รอแป๊บหนึ่ง ข้าวจานใหญ่ๆ แล้วก็
เอาก๋วยเตี๋ยวด้วยป่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวด้วยไหม
เอาไข่ดาวด้วย ไข่ดาวด้วย จ้ะ
ไข่ดาวด้วย เดี๋ยวหยอดน้ำปลาก่อน
ยกไปเลย
ได้เลย
เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อน
ติดตามได้นะทาง YouTube เพราะว่าผมไปลงใน YouTube รายการช่องนัดเที่ยวนัดกิน ตอนนี้เราก็ได้กับข้าวมาแล้วนะครับ นี่ <coughs> ข้าวนะเดี๋ยวรอช้อนก่อนครับพี่น้องรอช้อนกับก๋วยเตี๋ยวก่อน น่ากินกันไหม ไม่น่ากินอย่าลืมกดด้วยนะ ช้อนมาละ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก็ดูบรรยากาศก่อนนะครับบรรยากาศชั้นสอง บรรยากาศให้คนดูแล้วกัน ใครคิดถึงโลตัส ลองแวะมานะครับ ค่ะชั้นสอง ร้านนี้เป็นร้านมุมโปรด ร้านอาหารตามสั่ง ครับ ขึ้นบันไดเลื่อนมา อยู่ทาง ขวามือเดินเข้ามานิดเดียวก็จะถึง ใครเอารถเข็นมาจอดตรงนี้เนี่ย บรรยากาศก็มีการสอนเรียนสอนอะไรอย่างเงี้ยสอนดนตรี ดูบรรยากาศดูก่อน สำหรับ ใครที่อยากได้สติกเกอร์ผมนะครับตอนนี้ผมก็ได้จัดทำสติกเกอร์อยู่นะครับตอนนี้น่าจะเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ถ้าเกิดใครอยากได้สติกเกอร์ ผมก็ตั้งขายแผ่นละ150 บาท เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ข้างล่าง เบอร์บัญชีผมและใครอยากได้ก็ส่งชื่อที่อยู่มาแล้วโอนตังเข้ามาแล้วผมจะจัดส่งไปให้นะครับสติกเกอร์ถ้าใครอยากได้ ตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรหรอกมาพาดูบรรยากาศแล้วกัน รอบรรยากาศรอก๋วยเตี๋ยว นี่สำหรับรอก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวก็ได้มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวผัดกะเพรา ทะเลไข่เจียว อย่างนั้นผมก็ขอตัวกินข้าวก่อนละกันเดี๋ยวในคลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ